ງານບຸນກິນຈຽງປີໃໝ່ຊົນເຜົ່າມົ້ງປະຈຳປີໄດ້ເริ่ມຕົ້ນຂຶ້ນຢ່າງຄຶກຄັກແລ້ວ ທີ່ສວນບັນດາເຜົ່າ ບ້ານດານຊີ ເມືອງນາຊາຍທອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ພິທີເປີດງານຈັດຂຶ້ນຢ່າງສົມກຽດ ໂດຍມີປະຊາຊົນ ແລະ ບັນດາຜູ້ນຳລະດັບສູງເຂົ້າຮ່ວມຢ່າງໜາແໜ້ນ, ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ. พิธีเปิดงานได้รับเกียรติเป็นประธานโดย ท่าน บุญซู พะวิเสด ประธานคณะกรรมการปกครองเมืองนาทรายทอง. นอกจากนี้ยังมีแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เช่น ท่าน เยี่ยเกอหย่า หน่อจอจงตัว อดีตรองประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ, ท่าน ภูวง พะมีสิทธิ์ เจ้าของร้านคำภูวง และสวนบรรดาเผ่า พร้อมด้วยที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่าน. ในพิธี ท่าน ภูวง พะมีสิทธิ์ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมฮีตคองประเพณีของชนเผ่าม้งอย่างต่อเนื่อง. จากนั้น ท่าน บุญซู พะวิเสด ประธานคณะกรรมการปกครองเมืองนาทรายทอง ได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ. กิจกรรมในช่วงเช้าเริ่มต้นด้วยการแข่งขันอันเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าม้ง คือ การแข่งขันชนวัว ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างล้นหลาม. หลังจากนั้นได้มีการจัดพิธีทางศาสนาตามฮีตคองประเพณีของชนเผ่าม้ง เช่น พิธีแกว่งไก่ และการเสี่ยงทายโชคลาภในปีถัดไปเพื่อความเป็นสิริมงคล. นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบกระเช้าดอกไม้อวยพรให้แก่ท่าน ภูวง พะมีสิทธิ์ พร้อมภรรยา เพื่อแสดงความขอบคุณที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงาน. พร้อมกันนั้นยังได้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกแขนอวยพรให้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่และผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ เพื่อขอพรและเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม. สำหรับกิจกรรมในช่วงเย็นและช่วงค่ำยังคงมี ท่าน บุญซู พะวิเศษ เป็นประธานเปิดงาน. ภาคค่ำเต็มไปด้วยสีสันและความบันเทิงอันน่าตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการเปิดตัวนางงามชนเผ่าม้งทั้ง 20 คน. น้องๆ นางงามและนักร้องเสียงดีได้ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นโชว์ความสามารถพิเศษ ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมงานได้เป็นอย่างดี. ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกท่าน เข้าร่วมชมเชียร์และเที่ยวชมงานบุญกินเจียงปีใหม่ชนเผ่าม้ง ที่สวนบรรดาเผ่า บ้านดานซี เมืองนาทรายทอง นครหลวงเวียงจันทน์ พิเศษ ในวันที่ ถึง 14 ธันวาคมนี้ จะเป็นวันตัดสินการประกวดนางงามชนเผ่าม้ง นครหลวงเวียงจันทน์ และนักร้องเสียงดี เพื่อค้นหาผู้ที่มีความสามารถโดดเด่นที่สุด และคืนวันที่ 14 ธันวาคม จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันทั้งหมด ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสร้างสีสันและเก็บเกี่ยวความสนุกสนานในงานบุญครั้งนี้
ມັກໝາຍເລກໃດ ເຊຍໝາຍເລກໃດ.